สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง มุ่งพัฒนากำลังคนเพิ่มขีดความสามารถด้านวิชาการและทักษะดิจิทัลค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจทางวิชาการ ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง และรักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยมีรองศาสตราจารย์นพคุณคุณาชีวะ รองอธิการบดีฝ่ายนโยบายและแผน มหาวิทยาลัยรามคำแหง นายอุดมศักดิ์บุญก่อ ผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และบุคลากรในสังกัดที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมศักดิ์ผาสุกนิรันดร์ หอประชุมพ่อขุนรามคำแหง มหาวิทยาลัยรามคำแหง นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้มีพันธกิจสำคัญในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สนับสนุนให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัย สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ขณะที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นสถาบันการศึกษาที่มีบทบาทสำคัญในการขยายโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน การร่วมมือกันระหว่างสองหน่วยงานในครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยบูรณาการศักยภาพของทั้งสองฝ่ายเพื่อพัฒนาองค์ความรู้สร้างนวัตกรรมและขยายโอกาสการเรียนรู้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการพัฒนาทักษะดิจิทัล การส่งเสริมอาชีพ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งต่อผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไป เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของประชาชนไทย และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สำหรับการทำบันทึกความเข้าใจทางวิชาการร่วมกันระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหงในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมมือกันพัฒนาขีดความสามารถทางด้านการศึกษาในกระบวนการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงระดับอุดมศึกษา พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมสำหรับการผลิตและพัฒนากำลังคนที่สอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาในการพัฒนาประเทศและประสานความร่วมมือทางด้านวิชาการต่างๆร่วมกัน